นะครับส่วนผลที่ออกนะครับปี65นะครับผลออกก็เป็นที่ใน0 1 2นะครับแล้วก็06นั่นแหละนะครับเพราะว่ามันคำมันเปลี่ยนไปเนี่ย เห็นไหมครับก็มาในตัวกลับแล้วก็มาในตัวกลับเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆหวยนะครับช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับทุกๆท่านกันเลยแล้วก็มาพบกันนะครับอีกแล้วนะครับเนาะปีละครั้งปีละครั้งครับสูตรนี้นะครับจะเป็นสูตรไหนไปไม่ได้นะครับซึ่งในปีที่แล้วนะครับนี่แหละปกพืชมงคลนี่แหละนะครับที่ถูกหวยกันในงวดที่แล้วนะครับ6006นะครับเนาะนั่นแหละบอกว่าให้นำไปกลับนะครับแล้วก็เข้าตรงๆกันไปนะครับนี่แหละของปีที่แล้วนะครับนี่ลงคลิปไปนะ11 เดือนที่แล้วลงไปเมื่อวันที่7 พฤษภาคมนี่นะครับตรงวันเป๊ะๆเลยนะครับเนาะอันนี้ก็7 พฤษภาคมเหมือนกันนะครับเนาะแต่นี้เป็นปีของปี66นี่ลงวันที่7เหมือนกันเลยก็ขอให้โชคดีกันกับในสูตรนี้นะครับเป็นสูตรปกพืชมงคลตามต่อจากในปีที่แล้วนะครับเนาะอ่ะใครที่รอสูตรนี้นะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะซึ่งนั่นแหละเอาไปซื้อเป็นตัวกลับนะครับเนาะสูตรนี้นะน้อยๆนะครับเลขก็กำลังพอดีนะครับ8คู่ไม่เยอะไม่น้อยนะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับมาดูกันนะมาเริ่มกันเลยนะครับก็คือเราจะ ปกพืชมงคลนี่แหละเนี่ยวันพืชมงคลนี่แหละนะครับแต่ก่อนนะปกก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับแต่ก่อนนี่ปก มีแต่คำว่าวันพืชมงคลนะครับ นี่เพิ่งมาเปลี่ยนคำ ก็เมื่อตอนปี64นะครับเนาะ โควิดนะครับโควิดหยุดไปปี63นะครับเนี่ย มีคำยาวๆนะครับเนาะปกติเนี่ยในปี62เนี่ย มีแต่คำว่าวันพืชมงคลนะครับปี62เนี่ย61เหมือนกันนะครับก็มีแต่คำว่าพืชมงคลนะครับหลังจากคำที่ไม่มีคำพืชมงคลเป็นคำยาวๆนั่นแหละนะครับเนี่ยยาวๆแบบนี้ มักจะมาในตัวกลับนะครับเนาะก็คือเอาแบบเก่าเนาะนี่เพราะว่าแบบเก่านี่มันวันพืชมงคลนะครับ นี่ก็พืชมงคลก็เลยเอาคำว่าพืชมงคลนะครับมาหาเป็นเลขเด็ดมาหายังไงมาดูกันนะครับเนาะ พอพานชอช้าง มอม้า งองู คอควาย แล้วก็ลอลิงนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับที่เคยใช้ที่เคยทำก็คือลำดับพยัญชนะนะครับพอพานลำดับที่30นะครับพยัญชนะไทยนะครับแล้วก็ชอช้างลำดับที่10มอม้าลำดับที่33งองูนะครับลำดับที่07นะฮะแล้วก็คอควายลำดับที่04เนาะแล้วก็จะเป็นนะครับลอลิงลำดับที่3136สิ นะครับ31อ่ะโอเคนะครับเนาะนั่นแหละนะครับแล้วก็จะเป็นนะครับแบบนี้แหละจับแบบนี้จับยังไงนะครับก็คือเท่าที่ผมดูไล่ดูมาเนี่ยมันมาตั้งแต่ ในตรงเนี้ย ตำแหน่งตรงนี้นะครับก็คือของในปี64คอควายคอควาย64นะครับ63 63ไม่ออกเนาะ62นะครับข้ามไป62เลยแล้วก็61 60แล้วก็59ทำไมถึงไล่ตามพศแบบนี้เพราะว่านั่นแหละนะครับเนาะจะเอาตัวเนี้ย นะครับ จะเอาตัวเนี้ยเป็นในตัวเด่น ในของในแต่ละปีที่ผมเขียนมาไล่มานะครับ63ไม่ออกเนาะโควิดนะครับแล้วก็เนี่ย65นะครับในปีที่แล้ว ก็ไล่มาเลยนะครับตั้งแต่ในปี59เนี่ยปี59นะครับก็จะได้นะครับ ในที่ใน0นี่เอาตัวนี้เลยนะครับเนาะเนี่ย0เนี่ยตัวหลักหน่วยเนี่ย0ลดแต้มไปเป็น9เนี่ย0กับ9แล้วตัวที่จะมาจับ0กับ9นะครับเท่าที่ไล่ดูมานะครับก็จะมีเลขเด่นตัวนี้นะครับ8 9 0 1ทั้งหมดเนี้ย มาจับได้ตั้งแต่ในปี59จนถึงในปี65เลยนะครับ8901มาจับกับหลักหน่วยตัวนี้มาดูกันนะครับว่าจะเข้าเหมือนที่ผมพูดไว้ไหมนะครับ0กับ9ก็มาจับกับ890ก็จะเป็นในที่ใน0 9ก็จะเป็นในที่ใน0 8 9 8 0 9 9 9 0 0 แล้วก็0 1 9 1นะครับ ผลที่ออกในปี59เลยนะครับปี59นะผลออกก็จะเป็นในที่ใน7 7 3 7นะครับแล้วก็98นี่นะครับ ผลปี59มาไหมครับ มาในที่ใน98นะครับ9889เนี่ย ตรงๆเป๊ะๆเลยนะฮะนี่ ปั๊บเข้าให้นะครับนั่นแหละนะครับมาดูในปีถัดมาเลยนะครับปี60ก็ต้องเอานะครับนี่ลำดับไล่มาตาม ตัวอักษรเลยนะฮะเนี่ยตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้นะ ก็ต้องเป็น09 09ก็ต้องเป็นชุดเดิมเลยนะครับเนาะเนี่ย ชุดเดิมตัวนี้เพราะว่า0เหมือนกันนะครับก็จะนำนะครับนี่แหละ ผลที่ออกเลยนะครับในปี60ปี60ผลออกนะฮะก็จะเป็นในที่ใน0 8 9 1นะครับ53ล่าง เนี่ยมาไหมครับ ก็มาตรงๆอีกแล้วนะครับ91นี่นะครับอ่ะสลับล่างมาบนนะครับมาดูในปี61ปี61นี่เลยนะครับก็คือ3 ลดแต้มไปก็จะเป็น2 3มาจากตัวนี้นะครับ ก็ยังไงก็ขอให้เดินดีเนี่ยขอให้เข้าต่อเนื่องเรื่อยๆแล้วกันนะครับก็เอา8901นี่แหละตัวเดิมนี่แหละคิดอะไรไม่ออกจับ8มาใส่ จับ9มาใส่จับ0เข้ามาจับ1มาลงล็อกพอดีนะครับ8คู่เท่านั้นนะส่วนผลนะครับของในปี61วันพืชมงคลนะครับ16พฤษภาคม เลขที่ออกนะฮะก็จะเป็นในที่ใน6 29นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน20มาไหมครับนานนานไงนะครับแล้วก็มาในที่ใน20ตรงตรง29ตรงตรงบนล่างเลยนะครับเนาะ อ่ะโอเคนะครับเนาะไปดูต่อในปี62นะครับปี62ก็ต้องมาถึงนี้นี่มาถึงงองูแล้วนะครับก็จะเป็น7 7ลดแต้มไปนะครับเป็น6นี่เลยนะครับตั้งรอนะครับ7แล้วก็6นะครับตัวที่มาจับเลยเหมือนเดิมเลยนะครับที่อะไรไม่ออกบอก8บอก9บอก0บอก1นี่คิดอะไรไม่ออกใส่8 9 0 1ไปนะครับส่วนผลในปี62นะครับก็ออกก็จะเป็นในที่ใน5 5 2 9นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน นะครับ ผิดหรือเปล่าเนี่ย529ปี6 6 0 6 1 6 2นะ นั่น แปลของปี <laughs> เนาะมา ต้องเป็นปีของปี62นะครับ62ต้องเป็น5 5 2 6เนาะ71นี่ต้องเป็นแบบนี้นี่นะครับนั่นแหละนะครับแล้วก็มา71นะครับ71ตรงๆปีที่แล้วก็ทำผิด <laughs> ปีนี้ก็ยังเขียนงวดผิดโอ้ยเนาะ นี่สิเก่าอีกนะครับเนาะอ่ะเนี่ยมาล่างอีกแล้วนะครับเนาะมาตรงๆเลยนะครับ มาดูในปีนะฮะในปี63ไม่มาเนาะ63ไม่ออกนะโควิดนะครับแล้วก็มาในปี64นั่นแหละนะครับที่ว่าคำมันยาวๆนั่นแหละนะครับเนาะ อ่ะนะครับ ก็จะเป็น4นะข้าม63ไปเนาะไม่ออกนะก็เอาต่อกันไปเลยนะครับก็เป็น4 4ลดแต้มไปนะฮะก็คือ3นะครับ4กับ3นะครับ ก็8เหมือนเดิม9คือเก่า0เหมือนเดิมแล้วก็1นะครับก็จะได้ใน8ชุดนี้นะครับสำหรับผลนะวันที่16พฤษภาคมปี64ครับเลขที่ออกก็จะเป็นในที่ใน5 9 5 7 9นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน14นะครับ นั่นแหละ ก็มาในตัวกลับนะครับเนาะ นั่นแหละเพราะว่ามันคำมันยาวกว่าเดิมเนาะ มันก็เลยต้องออกในตัวกลับนะครับเพราะว่ามันแปลกแตกต่างกันนะปกติก็เข้ามาตรงๆนะครับ อ่ะมาในตัวกลับก็ยังดีกว่าไม่มานะครับแต่รู้สึกว่าจะมาล่างนะครับเนาะ มาล่างต่อเนื่องกันเลยนะต่อมานะครับในปี65ปี65ก็เมื่อกี้64นะมา65ตรงนี้นะครับก็นำ6แน่นะครับนำ6ลดแต้มเป็น5 6แล้วก็5 6แล้วก็5นี่นะครับตัวที่มาจับก็จะเป็น8 9 0 1เหมือนเดิมเลยนะครับส่วนผลที่ออกนะครับปี65นะครับผลออกก็จะเป็นที่ใน0 1 2นะครับแล้วก็06นั่นแหละนะครับเพราะว่ามันคำมันเปลี่ยนไปเนี่ย เห็นไหมครับก็มาในตัวกลับแล้วก็มาในตัวกลับเหมือนเดิมนะครับในปี66คาดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับน่าจะมาในตัวกลับเนาะเนี่ยแถมยังเป็นล่างเหมือนกันเลย นะครับ มาดูในปีล่าสุดนะครับปี66ซึ่งมันมาถึงตรงนี้แล้ว นะครับก็น่าจะวนมาเริ่มต้นตรงนี้เหมือนเดิม วนมาเหมือนเดิมนะครับวนมาลดแต้มเหมือนเดิมแต่บางที ผมว่ามันอาจจะเพิ่มแต้มเนาะ901ก็ได้เนี่ยนะแต่เอาแบบเดิมจับแบบเดิม จับแบบเดิมก็จะเป็นในที่ใน0กับ9นะครับ0กับ9แต่ออกตัวเดิมไหมเนี่ยเลขนะครับก็จะเป็นในที่ใน8 9 0 1นะครับ ในงวดล่าสุด จะออกอะไร นะครับ08 09 00 01 98 99 90 91ซึ่งนั่นแหละเพราะว่ามันออกมาแปลกๆนะครับเนี่ยออกมาตัวกลับออกมาตัวกลับเนี่ยครับ2งวดแล้วคิดว่านะจะเขียนตัวกลับให้นะครับเนาะ80 8 0 9 0 0 0ก็คงไม่ต้องกลับหรอกนะครับเนาะแล้วก็10 8 9 9 9 9 0 9 1นี่แหละครับตัวนี้นี่แหละครับสำหรับในงวดล่าสุดนะครับงวดที่จะถึงนี้สถิติก็มาล่างล่างล่าง ล่างเยอะเลยนะครับหรือว่าจะเน้นไปในที่ใน2ตัวล่างนะครับใครชอบเลขนี้ก็นำไปจับนะครับนำไปติดไว้นำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสำหรับในงวดที่จะถึงนี้ซึ่งเท่าที่ไล่ดูเนี่ย นะครับ19ก็ออกมาแล้วเนาะในปีนี้นะครับ19ก็ออกมาแล้วแล้วก็ จะเป็น08ก็ออกมาแล้ว99ก็ออกมาแล้ว นะครับ 09มาอย่างเนี้ย09ปีนี้09ยังไม่ออกนะครับ09ยังไม่ออก0990นะครับยังไม่ออก อันนี้ผมก็ยังเขียน90เหมือนเดิมเนาะ <laughs> ต้องเป็น09เนาะ0990นั่นแหละเอ้าเนี่ยเขียน90ไปเลย นะครับ กับ00นะ00มี00 10 90 89นะครับ89ออกหรือยังเนี่ยในปีนี้นะครับ89ปีนี้ยังไม่ออกเนาะ เอาในปีนี้นะครับเนาะเอาในปีนี้แต่ถ้าเอาในปีที่แล้วด้วยก็มันออกไปแล้วเนาะช่วงปลายปีนะฮะหรือว่ามันจะไม่ออกนะครับนี่แหละ ช่วงใกล้ๆกันนะครับที่ออกไปแล้ว91เนาะล่าสุด91 91 99 80 89ที่ยังไม่ออกก็คือ90 00 10นี่แหละนะ เนาะหรืออาจจะซื้อไปแค่3คู่นี้ก็ได้นะครับอาจจะเพิ่ม89ด้วยก็ได้นะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อจับไปหลายตัวหรือที่ผมบอกนั่นแหละบางทีมันอาจจะมาเพิ่มแต้มก็ได้เนี่ยมันอาจจะเป็น1 1 1 1ถ้า1 1 8 1 9ไหม1 0นะ1 1หรือเปล่านะหรือจะเป็นในที่เบิ้ล1 1เนาะ ก็เป็นได้นะเพราะว่างวดที่แล้วเบิ้ลไม่มาอ่ะอาจจะมาออกในงวดนี้ก็เป็นได้นะครับอ่ะโอเคนะครับเนาะสูตรนี้ลงให้แล้วนะครับก็ต้องขอบคุณสมาชิกนะครับที่ถามสูตรนี้กันเข้ามาบางทีผมก็ลืมแล้วแหละนะครับเห็นคอมเมนต์อยากได้สูตรปีที่แล้ว890 890สูตรอะไรผมก็เลยไปเปิดย้อนดูคลิปอ๋อนะครับ ก็ทำในปีที่แล้วนะครับสูตรนี้นี่แหละลงวันนี้เลยนะครับวันเดียวกันเลยนะครับวันที่7พฤษภาคมนะครับปีที่แล้วลงวันที่7ปี2012นะครับปี2 2022 2023ลงวันเดียวกันนี่แหละนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีกันนะครับกับในสูตรนี้แล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันพืชมงคลนี้ปกสลากพืชมงคลนี้ยังไงก็ขอให้ โชคดีเฮงๆปังๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวมาส่องดูปกสลากแล้วกันนะครับแต่งวดที่แล้วพลาดเนาะใกล้เคียงนะครับให้ไป75ออกมา65นะครับสำหรับในส่องปกสลากนะเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ